จ๊ะเอ๋ เด็กๆจ๋าที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้เด็กๆมาเจอกับครูหมีเช่นเดิมนะคะ ในทักษะ Creative Reading กิจกรรม ช่วงเวลา ตอนเช้า ตอนกลางวัน และตอนเย็นค่ะ แล้ววันนี้เด็กๆมาเจอกับครูหมีนะคะ เอ๊ว่าแต่เด็กๆ ทุกๆคนพร้อมกันหรือยังคะ ว่าวันนี้ครูหมีไม่ได้มาคนเดียวนะ ครูหมีพาเพื่อนมาอีกหนึ่งตัว เอ๊ะไม่ใช่สิไม่ใช่สิ มากันเยอะแยะเลยค่ะเด็กๆ เพื่อมาเพิ่มความสนุกสนานให้กับเด็กๆด้วยนะ ในนิทาน ไก่โต้งบอกเวลา แล้วเด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว พี่ไก่โต้งแล้วก็เพื่อนๆก็พร้อมแล้วนะคะเด็กๆ ถ้าเราพร้อมแล้วอู้ครูหมีเห็นน้องเอวา น้องนิชา น้องเติมเต็มด้วยนะ เยี่ยมมากเลยค่ะ รอครูหมีอยู่ด้วย ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังนิทาน ไก่โต้งบอกเวลากันเลยค่ะ เออีเอกเอกอุ้ยเสียงไก่โต้งมาทักทายพี่พระอาทิตย์ในตอนเช้าค่ะเด็กๆ เอ๊พี่พระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาจากพื้นดินแล้ว พี่ไก่โต้งทักทายพี่พระอาทิตย์ว่าวันนี้ทำไมตื่นแต่เช้า พี่พระอาทิตย์ถามพี่ไก่โต้งว่า แล้ววันนี้เจ้าอะตื่นแต่เช้า เจ้าจะไปไหนหรอ อ๋อ เราจะชวนเพื่อนๆ ไปเที่ยวกันในป่า ว่าแต่เอ๊ะเพื่อนๆจะตื่นกันหรือยัง เพราะว่านี่ก็ตอนเช้าแล้ว เราไปปลุกเพื่อนๆ ไปเที่ยวกันดีกว่าค่ะเด็กๆ เอ๊ะแล้วพี่ไก่โต้งก็เดิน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  เดินไปปลุกเพื่อนคนแรกเลยก๊อกก๊อกก๊อกพี่หมี พี่หมีจ๋า พี่หมีจ๋านี่ตอนเช้าแล้วนะ ตื่นหรือยังพี่หมี พี่หมีบอกว่ากำลังจะตื่นแล้ว มาปลุกเราตอนเช้าเลยนะ อ๋อ เราจะชวนพี่หมีไปเที่ยวกันในป่านะ ได้ได้ได้ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเราไปชวนเพื่อนๆอีก พี่ไก่โต้งก็เดิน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  เดินไปหาเพื่อนอีก เอ พี่กระต่าย พี่กระต่ายจ๋า พี่กระต่าย ตื่นหรือยัง ก๊อกก๊อกก๊อก พี่กระต่ายบอกว่า มาปลุกเราแต่เช้าเลยนะเจ้าหมี เจ้าไก่โต้งบอกว่าก็ตอนเช้าแล้ว อืม ได้ได้ได้แล้ววันนี้เจ้าจะพาเราไปไหนหรอไก่โต้ง ไก่โต้งบอกว่าเราจะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวกันในป่าวันนี้ ได้เลยได้เลย งั้นเราไปชวนเพื่อนๆกันต่อนะคะเด็กๆ แล้วก็พี่ไก่โต้งก็เดิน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  เดินไปปลุกเพื่อนอีก แล้วพี่ไก่โต้งก็เดินเดินเดินไปปลุกพี่กระต่าย พี่หมู อูดอูดอูด และก็พี่หมาด้วย ว่าวันนี้เราจะไปเที่ยวกันในป่า อ่า แล้วเพื่อนๆและพี่ไก่โต้งก็ตื่นกันตอนเช้าแล้ว พระอาทิตย์ก็ส่องสว่าง เอ๊แล้วพี่ไก่โต้งก็ชวนเพื่อนๆเดินเข้าไปในป่าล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 า อูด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 เอ๊ พี่ไก่โต้งแล้วก็เพื่อนๆเล่นกันในป่าอย่างสนุกสนานเลย แต่ว่าเอ๊ พี่ลิงบอกว่าเราเดินเข้ามาในป่าเนี่ยตั้งแต่เช้าแล้วนะตอนนี้เราก็เริ่มหิวแล้วว่า พี่หมูบอกว่าแสดงว่าใกล้จะถึงตอนกลางวันแล้วถ้าเป็นตอนกลางวันเด็กๆต้องทำไมนะ ต้องรับประทานอาหารนั่นเองพี่ลิงพี่หมูพี่ไก่โต้งพี่ม้า บอกว่าหิวแล้วแหละ เราพักรับประทานอาหารในตอนกลางวันกันก่อนดีกว่านะ นั่งใต้ต้นไม้นี่แหละร่มรื่นดี พี่ไก่โต้งพี่ลิง พี่หมู พี่ม้าและก็พี่กระต่ายกินผลไม้กันอิ่มแล้วเอ๊ะแล้วเราก็เดินไปเที่ยวกันในป่าจนเพลิดเพลินสนุกสนานเลยพี่ลิงก็ห้อยโหนบนต้นไม้พี่กระต่ายก็ไปหาอะไรตามพื้นดินพี่ไก่โต้งก็บินบินบินอยู่ในป่าเอ๊ะพี่ม้านะคะเด็กๆสนุกมากเลยพี่ม้าก็วิ่งเล่นอยู่ในป่าเหมือนกันเพื่อนๆทุกตัวมีความสุขมากเลยค่ะแต่พี่ไก่โต้งบอกว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะอุ๊ยเราอยู่ในป่ามาทั้งวันแล้วสงสัยอืมนี่ก็จะถึงตอนเย็นแล้วนะสิพี่พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วอืมถ้าถึงตอนเย็นแสดงว่าพวกเราต้องกลับบ้านกันแล้วแหละถ้าอยู่ในป่ามืดๆมันจะอันตรายต้องรีบกลับบ้านแล้วเพราะว่าเป็นเวลาตอนเย็น พี่ไก่โต้งพี่สัตว์ต่างๆเพื่อนๆก็พากันกลับบ้านเพราะว่าเล่นกันมาทั้งวันแล้วต้องกลับบ้านแล้วค่ะเด็กๆ แล้ววันนี้พี่ไก่โต้งแล้วก็เพื่อนๆเล่นสนุกสนานกันอยู่ในป่ากันอย่างมีความสุขค่ะ เด็กๆจ๋าเด็กๆได้ฟังนิทานไก่โต้งบอกเวลากันไปแล้วใช่ไหมคะสนุกไหมคะเด็กๆชอบนิทานไก่โต้งบอกเวลาไหมนะ ว้าว น้องเหนือบอกว่าสนุกครับครูหมีเยี่ยมมากเลยค่ะแล้วเอ๊ในนิทานของครูหมีกล่าวถึงอะไรคะ ฮะ ใช่แล้วเยี่ยมมากเลยค่ะน้องดีพร้อมเกี่ยวกับเวลานั่นเองมีเวลาอะไรบ้างนะ ตอนเช้า ตอนกลางวัน ตอนเย็นเยี่ยมมากเลยค่ะแล้วใครนะ ที่มาทักทายพี่พระอาทิตย์ตอนเช้า ที่ร้องอะไรนะ มะปรางใช่แล้วค่ะ พี่ไก่โต้งนั่นเองมาทักทายพี่พระอาทิตย์ในตอนเช้าเยี่ยมมากเลยแล้วพี่ไก่โต้งล่ะคะเด็กๆจะมาชวนเพื่อนๆไปเที่ยวไหนคะน้องเอลซ่า ใช่แล้วจะชวนเพื่อนๆไปเที่ยวกันในป่า สุดยอดเลยค่ะเอ๊ เมื่อไปเที่ยวกันในป่าแล้วพี่ไก่โต้งก็มาชวนเพื่อนๆใช่ไหมล่ะคะเด็กๆแล้วไปชวนเพื่อนๆเพื่อนๆของพี่ไก่โต้งมีใครบ้างคะใครจำได้บ้างเอ่ยว่าเพื่อนของพี่ไก่โต้งมีใครบ้างเจ้าสมุดบอกว่ามีพี่หมู พี่ลิง พี่กระต่ายพี่ม้า เยี่ยมมากเลยค่ะแสดงว่าเด็กๆของครูหมีเนี่ยตั้งใจฟังนิทานนะสุดยอดเลยค่ะ แล้วเมื่อถึงตอนไหนนะคะเด็กๆที่เหล่าสัตว์ทั้งหลาย โอ้ยหิวจังเลยหิวจังเลย อะไรนะตอนไหนนะ ว้าวน้องเอวาเก่งจังเลยตอนกลางวันไงล่ะคะเด็กๆตอนกลางวันก็ไปถึงช่วงเวลาหนึ่งนะคะที่เด็กๆต้องรับประทานอาหารนั่นเองเหมือนกับพี่ไก่โต้งแล้วก็เพื่อนๆเลยใช่ไหมล่ะคะเยี่ยมมากเลยค่ะเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วเพื่อนๆกับพี่ไก่โต้งก็เล่นกันอยู่ในป่าเลยพอถึงตอนไหนนะ ที่จะได้กลับบ้านแล้วน้องโซ่บอกว่าตอนเย็นครับใช่แล้วค่ะเหมือนเด็กๆเลยตอนเย็นก็ทำไมนะ กลับบ้านสุดยอดเลยค่ะ พี่ไก่โต้งแล้วก็เพื่อนๆถึงเวลาตอนเย็น ก็พากันกลับบ้านค่ะ พอเล่นกันมาทั้งวันแล้ว ถึงเวลาก็ต้องกลับบ้านคือตอนเย็นนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนิทานของครูหมี สนุกไหมคะเด็กๆ นิทานไก่โต้ง บอกเวลา วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้ถึงช่วงเวลานะ ตอนเช้า ตอนกลางวัน และก็ตอนเย็นนะคะ แล้ววันนี้หมดเวลาของครูหมีแล้วค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนอยู่บ้าน อย่าลืมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะ จะเป็นพี่อนุบาลสองแล้ว เป็นเด็กดีนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันตอนเปิดเทอมนะคะ บ๊ายบายนะ